สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำผนังนะครับ ด้วยการใช้ปลั๊กอินอันนี้นะครับ ผนังที่ผมพูดถึงก็คือจะเป็นการฉาบแบบนี้นะ ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะฉาบยังไง ถ้าเจอผนังในลักษณะนี้นะครับ นี่ นะ วิธีการที่ผมใช้อ่ะก็คือผมไม่ได้ทำในรูปแบบนี้นะ ผมไม่ได้ติ๊กในรูปแบบนี้นะครับ ผมจะเลือกแบบนี้ เดี๋ยวผมขอลบไปก่อนนะ อันนี้นะครับ ลบไปเลย เลือกแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกแบบนี้ นี่ จะยกขึ้นข้างบนนะ ยกขึ้นสัก10ก็ได้นะครับ หรือ5ก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเซฟก็ได้ครับ หรือจะเซฟก็ดีนะครับ กันพลาด นะ ส่วนผมจะไม่เซฟนะ ผมทำให้เพื่อนๆพี่ๆดูเลยนะครับ นี่ QAR นะครับ ก็คือเลือกฉาบภายนอกนะ ทำลักษณะนี้นะครับ นี่เขาก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะ เนี่ยเราก็จะเป็นผนังในลักษณะนี้นะครับ เวลาเราทำงานนะ เราจะได้ทำงานง่ายนะครับ ถ้าเรามาติ๊กในนี้นะ ไม่ได้นะครับ เนี่ยบั๊กถือค่า error นะครับ อันนี้ไม่ผ่าน ก็คือไม่ได้นะ เนี่ย เห็นไหมมันจะไปเด้งส่วนของด้านนี้นะครับ นะ ในการที่ผมทำก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ